สวัสดีครับ พบกันกับช่องสาระเกษตรโดยรัฐพงศ์ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอมานาน เกือบสองเดือนเลยนะครับก็เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด ต้องทำการเรียนการสอนของนักเรียน แบบออนไลน์แล้วก็ on hand นะครับ จึงทำให้ไม่มีเวลาในการลงคลิปนะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นวันหยุดช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากตอนเช้านั้นนะครับ พวกเราได้ ติดตามการเรียนการสอนแบบ on hand กับนักเรียนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายคณะครูผู้ชายของเราก็จะมา สร้างคอกหมู ลงมือทำกันเองนะครับนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนยางคำวิทยานะครับ ก็วันนี้เราจะไปดูกันว่าคณะครูของเรานั้น ได้ ทำคอกหมูกันแบบไหนนะครับ ช่วงนี้วันหยุด ช่วงโควิดนะครับ คณะครูของเรากับพานโรงก็มาทำ คอกหมูเพิ่มอีกสองคอก โควิดได้ได้หยุด นะครับ ก็เลยมาทำ เสร็จสิ้นภารกิจ การเรียนการสอนแบบ on hand นะครับ ก็เลยมาทำคอกหมูเพิ่มเติม ก็มีครูต้อมนะครับ ช่างใหญ่ของเรา ครับ ก็จะทำที่ให้อาหาร ครับ ก็จะกั้นคอกเทปูนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลุมนำแกบมาลง ก็ทำเป็นสองคอก พานโรงนี่ก็ลุงพลนะครับ ไม่ได้เอามาจากบ้านกกอกนะครับ ลุงพลนี่บ้าน ยางคำนะครับ ไม่ใช่บ้านกกอก พานโรงของเรานะครับ ช่างปูนมือหนึ่ง ครับมันก็จะเทพื้นแล้วครับ เติมน้ำเติมน้ำ เติมน้ำใส่อีก
ลึกแล้ว
เริ่มเทแล้ว จะเทพื้นปูนนะครับ เป็นที่ ให้หมูนะครับมา ยืนมาเดินมาเล่น ก็ครูท็อปครับครูท็อป สุดหล่อประจำโรงเรียน เติมหินเพิ่ม เพิ่มหิน ก็ขยายคอกนะครับ เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ หมู ไอ้บุญหลายก็จะออกลูกในอีกสิบวันข้างหน้านี้นะครับ เราจะแยกหมูสองตัวนั้นออกมา ถ้าเขาผสมพันธุ์แล้ว ถ้าเขาอยู่คอกเดียวกัน เขาก็จะ มีการกัดกัน การทะเลาะกันนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการแท้งลูกได้ ก็เลยต้อง สร้างคอกเพิ่ม แยกเขาออกมาจากกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขามีการติดสัด แต่เรายังไม่ให้ผสมพันธุ์นะครับ ต้อง อรออีกรอบหนึ่งก่อน เพราะร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ติดสัดครั้งที่สองเราถึงจะผสมพันธุ์ ก็คงอีกประมาณสองสัปดาห์ นี่ขนเหล็กเข้ามาเป็นส่วนประกอบ ด้านข้างของคอกหมูนะครับ เป็น ฝาคอกหมู นำโดย ครูต้อมนะครับ แล้วก็ครูคลาสสิกสุดหล่อ
ย้อนแสงนี่ผมก็ให้
เออ
ย้อนแสงข้างนี้
เออ
เดี๋ยวก็เด้อ บ่ซี่ก่อนซี่ที่หลัง
จอก่อนจอก่อน เป็นไงครับชัดเจนไหมครับ
ตรงบ่ล่ะจอ ตรง
เดี๋ยวจะย้าย เจ้า สองตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวจะย้ายสองตัวนี้ออกจากคอก ให้มาอยู่คอกใหม่ จะเป็นการเสริม กรงเหล็กนะครับ ให้แข็งแรง ป้องกัน หมาป้องกันคนมาขโมย ก็จะเป็นหลุม นะครับ หลุมสำหรับใส่แกลบ สองฝั่ง ทำประตูนะครับ ประตูเข้า ใกล้เสร็จแล้ว เข้ามันออกง่าย เปิดเข้าเปิดออกง่ายๆนะครับ เราก็จะนำแกบมาลงนะครับ มาลองที่ก้นหลุม เอาแกบเป็นวัสดุรองพื้น เอาเข้ามาคุณนะ
อันนี้มันจะตกแล้วมันจะลง
เอาอีกกรอบนึง เราจะย้ายคอก
เอาอยู่บ่ครูคะ
เอามาอีกกรอบนึงครับ
ไม่เป็นไร
แกบช่วงนี้หายาก ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับเอา วันหลังมีแล้วค่อยเอามาเพิ่ม ตอนนี้ก็จะเป็นวัสดุรองพื้นนะครับ ช่วยให้ดูดซับกลิ่นไม่ให้คอกหมูของเราเหม็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับหมูเราเดี๋ยว เราจะมาแยกหมูออกมาให้อยู่ในคอกนี้กันนะครับ